เราต้องไปแข่งที่เวียดนามถึง3วันถ้ามีเวียดนามแค่ทีมเดียวอะแรงกดดันของทีมจากประเทศอื่นน้อยมากหรือถ้ามันหลุดไปเลยไม่มีเวียดนามเลยเนี่ยเหงานะเหงานะผกลัวอย่างเดียวเลยคือคนดูจะไม่มีด้วยใช่สิไปแต่ตอนนี้ก็บทสภาพพร้อมแล้วจากฝั่งเวียดนามไปรับชมกันเลยครับ Hi everybody welcome to our e a t e b u y a interview after the match right next to me is t e b ag krillin can you say hello to the audience please Xin c h à o k r i l นไ n ่รเกอะไับไ ờ มคร่มันจะต้อง t ามคที่มันเาไั้เิ้นที่เราพูดกันเชหรอ่อนกัมอเก้กัเราครับผมะนห่นตองเกิดอะไึัไรบ้างสำหรับการความจ Đợi đầu tiên là mình xin chúc mừng Kaelin cũng như là toàn bộ WAG các bạn đã rất là xuất sắc khi giành lấy được cái chiếc vua da đầu tiên cái chủ đấu đầu tiên của sau trận đấu ngày hôm nay thì không biết là khi đi đây cảm thấy như thế nào ạ? À? mình cảm thấy vui hơn và cũng như là tự tin hơn sau những cái tuần đấu trực vật vừa qua không tụi mình cảm thấy rất là happy tụi mình sẽ cố gắng hơn nữa. Yeah

Vậy thì không biết là các bạn đã luyện tập như thế nào Giống như là mình đã rèn luyện cho mình một cái tinh thần như thế nào Để mà mình không có bị gãy tinh thần khi mà mình đang ở trong những cái tình huống khó Bọn mình đang cố để giữ cái tinh thần ổn định nhất để bắn So during their combat with Todak, they feel pretty lightheaded, they feel really normal and how the way they handle that situation is they're just trying to balance everything, their feelings, their emotions, but also their performance as well, so they would keep calm as much as they could so they can play the game the best. Um, so

Yes, definitely he really want to have more Buya and he will try his best so he can come here more regularly to see all of you. That Để... last thing. ใจเย็นๆๆเดี๋ยวพยายามแปลให้อยู่ครับภาษาเขา so, you, really so, so th like uh, you guys have uh, yes. yes. uh, chúng ta đã có da đầu tiên rồi thì không biết là khi dự đoán là mình sẽ có thêm bao nhiêu Buya nhỉ? cô đoán thôi. Làm cái nữa cũng được. Bao nhiêu cái? Okay. Okay. Then we will try and we will guess that we will have more two. Puyas then. Uh -huh. เขาบอกว่าเขาเขาถามว่าอยากจะได้กี่สกีบุญญาเขาบอกอยากได้อีกทั้งสองบุญญาละกันเขาพยายามอยู่นะครับครนะครับผมก็พยายามอยู่นะฮะจ้องแชทใจเย็นๆนะฮะพยายามใช่ไหมโลกสงบสุขอีกครั้งเมื่อเราเห็นการสัมภาษณ์ของแม่ดับใช่โลกสงบสุขทันทีผมก็พยายามแปลอยู่ครับแต่ว่าเพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อยครับคือหมายถึงฟังสติยงคีรินดูน้องเขาโอเค น่ารักเออน้องน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็ตออคำถามเรียบร้อยแล้วสำหรับเกมแรกก็เป็นนังดัน WAG ที่คว้าปู้ญาไปนะครับดูมากๆสติจะหลุดเราจะไม่รู้จะพูดอะไรใช่เห็นไหมโลกสงบสุขเลยตอนแรกนี่โอ้โหเวียดนามเดี๋ยวโดนไทยยิงเลเทะต้องไปอินโดนโดนแน่เอ็มซีมาปุ๊บอุ้ยมาไปทางเดียวกันหมดโอ้เวียเดียวกันหมดเออแม่คนไทยก็มีความสมคคีในบางเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยครับผมแต่คนไทยมีบางคนบอกว่าลองแบบเอาแบบ พี่มาอยู่พี่อยู่กี่พี่มาอยู่เออไปไปคู <laughs> ่กันไหมไปคู่กันไหมออาไม่ไงั้นเดี๋ยวพี่เมฆไปเวียดนามไงเดี๋ยวเดี๋ยวสักต้องถ่ายดิสด็อกลัวๆแล้วไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะย <laughs> ังไม่รู้นะครับอ่านี่ MVP ในเกมที่แล้วก็ดอฟฟี่ครับจากเดอะบิลเเดีมสามพันแปดสิบสองและเมกันหนึ่งเฮดช็อตและฟ้าห้าดาวนะครับอ่าก็ในส่วนของดอฟฟี่นั่นเองนะครับวันนี้ท่าผลงานได้โดดเด่นนะครับเดอะบิลเนี่ยผมพูดตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วนะครับว่าเป็นทีมที่เป็นความหวังหมู่บ้้าาาาานนนไดดมมกกกกวว่่่ออีีีีีีสปปรร์ตซะเเเพทย็ใ ในส่วนของไฟส์ 4v4 แชมป์ระดับประเทศนนเ,เนี่ยในเรื่องของทีมไฟต่างๆเนี่ยถ้าเขาได้มีเวลาทาํามมิ่งในการจัดแจงอะไรสักหน่อยเนี่ยเขาก็จะทำงานได้โดดเด่นอย่างที่เราเห็นวันนี้ในเกมแรกของเขาเนั่เนเองนะครับก็บต้องดูหลังจากนี้แหละว่าจะมีความผิดพาลาดอะไรกลับมาไหมหรือว่าโดนต้นเกมไวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวรอดูกับสลับ W จ G ครับามาดูครับในส่วนของโลดแล้ตรงนี้ เราจะเห็นว่า 2A 124สคนนะครับโพเมอร์หแลนะสัศยาคนหนึ่งโพเมอร์นี่ก็ใช้กันมาเรื่อยๆนะครับ ในการประทะเนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าโดนโฮเมอร์ไปแล้วเข้าชาร์จได้ทันทุกทีเนี่ยต<ป>ายตายยังไงก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเรียกว่าเป็นสกิลดักจับแถบยังชี้เป้าเป้าหมายศัตรูได้ด้วยแล้วดูดาเมจภาพรวมเลยครับเฉลีย่ยเนี่ยสองพันห้าเลยนะตัวท่ายากลากยาวไปเกือบสี่พันสำหรับคีรินโอ้โหไม่แปลกเลยทีย่พี่แกจะได้ไปสัมภาษณ<ช>์<ช>นะครับยิงเยอะมากก็ยิงตั้งแต่ต้นเกมอย่างที่ผมบอกอะเป็นจีเดอร์คิงช่วงในช่วงต้นเกมนะครับ แล้วดูคับ สีรางวัลสำหรับ WAG คือทีมหนึ่งกวาดรางวัลไปเลยเจ็ดอ,อีลิมสำหรับไซรัสครับ6อีลิมเท่ากันระหว่างเดอะโกสและคลิรินปิดบันที่สมิงคนหนึ่งก็ยังดีตรงนี้ห้าอีลิมเท่ากับออฟฟิ์เหมือนกันจากฝั่งของ WAG ยิงเยอะยิงเยอะสมิงไม่เจอนี่หาพื้นที่เล่นดีนะครับขยับไปยิงฟรีๆได้บ่อยมากโดยเฉพาะบริเวณหอดูดาวเมื่อสักครู่นี้ใช่ครับมีทั้งการสู้กับฝั่งอ,งงองงินโดนีเซียนะทั้งอาร์คิวทั้งนองนิกส์ครับก็ถือว่าดูเดือดมากผมนี่แทบจะลืมภาพจำสไนนเปปอร์แแกไล้วะ ถือที่ถือลูกซอง<ช>ถือจรวดไปไล่ยิงกับแนวหน้านะครับอีกนินที่จะวิ่งคู่เนมเลนแล้วเป็นไปได้แต่แต่ว่าเกมน,นี้เนี่ยมีสปอร์ตทำไมหนีเยอะจังต้นเก,นเกมโดนต้นเกมโดนเยอะมากครับแล้วก็ช่วงที่จะต้องยิงกับ w ี g บริเวณเโรงเก็บเครื่องบินก็หนี เขาหนีามาตอนแรกเนี่ยไปเจอโทดเนี่ยแล้วเขาหนีโทด้ามาสองวันติดแล้วด้วยนะครับแล้วหนีไปหนีมาเนี่ยเหมือนแบบไม่ได้เตรียมตัวในเรื่องของการความระยะยาวเอาไว้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้หาของมาสู้ไม่ทันก็ได้ครับแต่ตรงนี้ครับคีย์เยอะครับคีรินจามสันมันก้าครับเอ็มเลสเี่ตรงนี้เรียกว่าช่วยเพื่อนเนี่ยสองรอบด้วยกันนะครับฟลูวอลทำลายล้างตรงนี้เป็นต้ำปุูนครับเจ็ดครั้งด้วยกันแล้วก็ปิดที่เดวายติเต็ดครับไวรัสเราช่วยกลับมาสี่ครั้งซึ่งไวรัสเนี่ยอันนี้ ที่ได้ลงในแต่ละเกมเนี่ยคือพอลงมาทีอผลงานมักจะเด่นแต่ลงน้อยลงน้อยใช่แต่ผลงานเด่นนะแต่ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโค้ชเราถึงเอาเขาคนนี้ไปเก็บไว้นานแค่ั้นเลยอาจจะเป็นไม้ตายหรือเปล่าไม้ตายรอลงรอบชิงไม้กันตายหรือเปล่าเผือจะตกรอบหรือเปล่านี้เพราะว่าเขาอยู่อันดับ15ด้วยนะครับก็ถ้าไวรัสทำผลงานช่วยเพื่อนขนาดนี้ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะไปแซงคนอื่นเพื่อโลช่าของเขาก็ได้ครับผมอ่ะท็อปสามเวฟออนนะครับโซคอนบูเบเกอร์แล้วก็ไปสันนะจ๊ะ เขาเรียกว่าเป็นปืนประจำสลับกันไปเมื่อวานนี้ผมเห็นมีเอเดบิวเอเดบิวขึ้นมานะใช่เอเดบิวมาเมื่อวานอ่ะมาเยอะจริงๆเบเกอร์นี่ก็โดดเด่นเลยเราได้เห็นมีริเวอร์เลดอิงบางจังหวะที่อู่เรือด้วยแคบลุ่นตรงนี้36คะแนนจาก WAG เกมแรกแต่ว่าดูครับอันดับ2เป็นริเวอร์เลดสิบครับอันดับ3ไม่ได้แทรเรา17แล้วก็โดดมาที่บุรีรัมย์7คะแนนในเอเจ 12คะแนนนะครับอย่างนี้ก็คือแซงทีสปอร์ตได้แล้วนะครับครับผมจากอันดับ13เนี่ยขึ้นไปในกระดอนว8 0แต้บเลยนะอืมถือว่าดับเบิลยเนี่ยลากตัวเองจากการฆ่าคะแนนไปจนถึงอันดับ9เลยครับอีโอนิกก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับแทนที่กันมามันก็จะลดลำดับลงไปเรื่อยๆลงถึง RQ รเองนะครับมีซีเทียลลนมาในโซนอันดับ11แล้วด้วยโอ้โหงานนี้ต้องเร่งเครื่องกันเยอะครับต้องถูคะแนนรวมกันอีกทีนะครับรวมถึงทีมไทยเราครับในเกมแรก ก็จะมีส bon ่วนของวิลามเองนะครับพี่ไปโดนจังหวะเข้าวงหลุดไปหน่อยหลุดไปหน่อยใช่บวกกับเอซีอยู่ดีๆครับเดวาโผล่มาจากไหนไม่รู้มี a อเอเอเวอร์ซเรดด้วยไปกับไทยเอเอกับเอซีที่ยิงแ j ม m ด้วยใช่ครับแต่ไทยเราก็ไม่แย่นะรีเวอร์ซ์และแสแตร์ออร์ราวนะครับที่สองได้กับสิบเจ็ดคะแนนตรงนี้เรดเนี่ยเป็นหนึ่งทีมที่เก็บคะแนนได้เรื่อยๆแม้ว่าบูญ่าเขาจะน้อยแต่คะแนนอันดับคะแนนอีลิมก็มีติดหมายติดไปตลอดอย่างเกมนี้เนี่ยอีลิมเขากดไปสิบสี่อีลิม นะครับก็น้อยกว่าแค่อันดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับรอดูครับคะแนนดีนะสังเกตะาจริงคือมองในแง่ดีอ่ะผมมองตลอดเลยว่าทีมไทยเรายังไงก็เข้ารอบใช่ครับแต่จะบที่เท่าไหร่เท่านั้นเองรีเวิร์สเรสเนี่ยจี้ทางน้าบุรีรัมขึ้นมาแล้วนะครับนะห่างกันนิดเดียวแล้วนะแต่ว่าแข่งน้อยน้อยกว่านะสำหรับบุรีรัมนะครับใช่ครับมันก็เราจะได้เห็นบุรีรัมแต่600หรือไม่นะครับก็ต้องดูระยะ่นะอฮะต้องดูครับเพราะเกมแรกนี่ก็เรียกว่าค่อนข้างเหนื่อยเลย มาดูคะแนนตรงนี้อันดับหนถึงสก็ยังเป็นคนไทยเหมือนเดิมครับ5 8 8 478, 466นะครับแล้วก็454จากเอซีอินโดซา3 6มครับอีว e ดีไวสารยกเอแล็รามอีครับเอ e กแพน322ครับและนี่ครับเดี a g ขึ้นมาเป็น281แปน,แนนะอ็คะแนนนะ เดียวกอันดัเาา13เวียดนามขยับมา3ทีมอยู่ในอันดับ12แล้วนะช่ครับแต่ไม่มีมีสิทธิ์หลายๆทีมที่ยังแซงได้เพราะว่าคะแนนแล้วก็จำนวนเกมน้อยกว่านะครับครับผมเกมต่อไปครับเปบ็นกาตทรีแดนชําระบาเกมนี้เนี่ยอาจจะต้องลุ้นรนะีเวิร์สเวยในช่วงต้นเกมสักนิดหนึ่งใช่ครับเพราะว่าก็จะมีเวียดนามแล้วก็ในสอออินโดนีเซียบางทีมที่จะขึ้นไปเยี่ยมดักหน้าเมืองโบซาด้วยนะครับ มารอรุนครับรวมถึงในโซนกลางเองเนี่ยก็น่าสนใจครับที่จะมีการเล่นนะครับสไตล์ฝั่งของเวียดนามเองเนี่ยถ้าเกิดว่าวงมันหนีไปซ้ายบนหรือว่าหนีไปกลางคอดขวาเนี่ยก็จะมีเวียดนามบางทีเลือกที่จะจุกวงในเมืองบาเซเลียด้วยอันนี้ก็น่าสนใจสำหรับการเจอของเอสแวร์ครับรวถึงเอซีก็จะมีแก๊งบางทีมครับสองทีมด้วยกันถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอินโดกับเวียดนามอย่างอันหนึ่งที่จะแบบดังบริเวณทางตรงข้าด้วยอ่าช่วนั้นอาจจะมีอีสปอร์ตนะครับที่จะเดินมาเจอเรา ซึ่งผมยังพลาพจย่างนี้ยังมีอยู่ในหัวคือสายฟ้าพลิอ e ีสปอร์ตจะเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่ท็อป3ของแผนที่นี้ครับก็จะเป็น s c จากไทยแลนด์ c g จ g จากไทยแลนด์และแกรออรัจากไทยแลนด์ครับเ้ยแต่ไทยหมดเลยไม่ได้นะสสถิตีด,ด,ดีทุกทีมนะออสําหรับทไทย แบบนี้ก็สบายใจสิอสาีอีอาจจะได้วุ่ยาก็ได้หรือจะเป็นแอคกแจ็คอร่าวเป็นไปได้สไติไม่เคยโกหกหรือเปล่าครับโอ้ต้องรอดูเลยครับท็อปสของแผนที่นี้เป็นทีมไทยทั้งหมด แต่รีเวิร์สเลนเนี่ยชอบเกาะสวัสด์เกมที่แล้วก็จะเห็นชัดๆเลยว่าโอ้โหเกาะสวัสด์นี่ชำนาญการมากชำนาญมากประวันก็ได้เออ่บุญยากเกมแรกนะครับถ้าถือว่าทําผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะสำหรับทีมไทยทั้งห้าทีมโอลยว่าตอนนี้เอาจะช่วยให้เขาผ่านมาตรฐานรายวันที่เขาตั้งกันไว้ดีกว่าสำหรับทีมไทยซักกี่คะแนนดีวันนี้อ่าอ่าไล่มาเลยว่าตั้งแต่บุรีรัมย์เอชซีอีรีเวิร์สเรนไอแคลล์เรา พี่สิน่าคิดว่าใครได้ประมาณเท่าไหร่บ้างวันนี้อ่ะวันนี้วันนี้หกเกมถ้าบอกหกเกมทุกทีมเกินห้าสิบไหมผมว่าน่าจะเกินนะผมว่าถ้าคิดน่าจะเกินผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้ารีเวิร์สเวสฟอร์มแบบนี้นะแบบทุกเกมผมคิดว่ามีถึงร้อยมีถึงร้อยเลยร้อยมีถึงร้อยแล้วก็ทีมอื่นอื่นก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนี้เกมพร้อมแล้วครับเกมที่สองไปลุยกันเลยครับ เกิด50ที่ผมใจดีมากไม่อยากให้เขาก,กดดันผมคิดว่าน่าจะ uh, reverse r a e e NTE อ o r าผมคิดว่าเกิดอยู่แล้ว50อาจจะอยู่ที่เราๆประมาณ70-100ส่วนบุรีรามที่พลาดเกมแรกไปครับต้องรุนกันหน่อยใชนะ่ต้องรุนกันตน่อเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับให้ได้เข้าสู่มาตรฐานของแต่ละทีมนะครับที่ตั้งเป้ากันไว้รวมถึงวันนี้นะครับทีที่ จะขึ้นมาปิดเปียกกับเราเนี่ยอย่างเวทนะครับนะครับเขาก็เริ่มที่จะแสดงท่าทีอกมาแล้วว่าคะแนนเขาเนี่ยเริ่มไล่มาฤด,ด,ดูกาลนี้นิเซียลนด์เขาก็หนีตายนะแรงกดดันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกับทั้งออสตินิกและก็ในส่วนของอาราคิวที่คะแนนที่แล้วไม่ดีเลยครับผมไลร้ขบินครับมาเปอร์เวอร์กับโรงเห็นอ่อนออกนู่นเลยโรงตีเหล็กฟอร์ชนะครับไปไกลมากค่อนข้างที่จะโอเคไลร้ขบินกลางแผนที่นะครับกระจายพื้นที่ได้ รอดูรีเวิร์สเรสเนี่ยที่มันขึ้นไปถึงมอนเฮาส์เนี่ยมันก็จะ,จะใช้เวลาวิ่งนิดนึงถ้ามีคนมาด้วยนี่ก็จะแย่หน่อยนะครับวุ้ยเหมือนโฮมบอยไม่มานะไปเล่งกับเดวันอยู่ในเตทที่บาซิเลียด้านบนครับดูว่าจะผ่านโหนไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะอีสปอร์ตแล้วมีประทาแล้วนะเป็นยอดครับ เจอกับโฮมบอยตรงนี้เดวายูเต็ดเ,เปิดมาหนึ่งยีรีแรกครับป่าบนดูเดือดกันไปเลยนะเป็นไฟโดนหมวกมาครับไฟก่อนเลยครับแล้วไวรัสเฮช็อตใส่บัตเทิลไฟไปอีกครับอโอ้โหสามคิวเดวายูเต็ดครับหายไปไหนอีกคนหนึ่งลเวเฮฟวี่ครับยิงกระโชดดักต่อนเนื่องลงตีเลยกันตรงนี้ ได้เป็นสองเวดนามเจอสองมาเลยนะครับผมแล้วมาเลนี่ไม่เคยหลบไม่เคยหลีกด้วยโอ้ตัวตัวตายทีทิ้งทีนี้โจรหน้าครับยิงใส่นะครับตีก็อีไปแล้วพี่สองอ่ะเดือสองคนกับเซนกันโอเคโอ้แล้วโถมเลยครับสามคนขยับมาเรียบร้อยกับเซนครับมอบครับ เจอ๋อ,อ,อเจอสอง่งเวดนามมาถึงที่เลยเหรอครับตัวคนเดียวทั้งคู่นะครับยืนอยู่ใกล้ๆก,กันในรอยิงไม่ยิงเพราะเห็นนะโอ้แต่ปืนมันไม่ได้ครับ UMP อ้าวแล้วสตอร์เป็นเอาดอนใลายครับเอาละมวดยิงไหม,มอ่าเขาขึ้นรถไปแล้วครับก็ไม่ทันแล้วแบบนี้โอ้ตายเลยครับเลือกยิงบริเวณตรงนี้ก็ไม่ทันแล้ว <c oughs> แต่ว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนี้ก็ไม่ที แต่ตามล่าเนี่ยจะทําให้ทามมิ่งตรงนี้ครับเสียไปในเรื่องการเข้าวงนะแล่รงไปถึงเอซก็มีโอกาสที่จะดักหน้าเมืองได้เยอะมากด้วยนะครับก่อน์ตพิลลายไลดโลคี้คนเดีย,ยกับเอ t ีทีครับดวนกันแล้วเป็นใครเปน็นแดงหา้าอว t ทครับเรียบร้อยครับโชดักจบปรนดาว12ครับไปทีมแรกเลยครับแล้วพอยิงกันเยอะครับพี่เริ่มจะไล่มาดักหน้าเมืองกับพ e ีสปอร์ตแล้ว จะไปเอาเขาแล้ว33รวมต่อสเปรแล้วคนเดียวแล้วโดนยิงมา19ดาเมจลกองพื้นเลยอบอยพยายามจะหนีแล้วนะครับในช่วาของต้นเกมแต่เดววาก็ตามมาไกลมากนะจากบาหมดขึ้นทุ่งหญ้ามาโอ้นี่ถ้าวงลงข้างล่างนี่ก็บอกเลยว่าเหนื่อยจริงโอ้โหเราวิ่งไปวิ่งมามาเจอ WAG อีกครับคบอยไล่เหมือนกันนะ WAG เหมือนจะเล่นครับเพราะว่าข้างหน้ามี reverse red อ้สแกนเจอด้วยครับ ด้วยความที่เกมแรกครับเปิดไปถึง24ออเลียมทำให้ความมั่นใจเขาหายเยอะมากๆจะมีทีมไหนหยุดความมั่นใจของเขา <c oughs> เครับรีเวิร์สเลนเนี่แหละ <c oughs> จะหยุดเขาเองเอไปเลยลูกไดมอนด์เอาเลย2ไอวอลตรงนี้เออเรียกเพื่อนก่อนนะไม่ใช่เล่นคนเดียวนะจะ <c oughs> เหรียญเยอะด้วยนะเสเียดายเหลียนะครับจะล้มลงไปเนี่ยน่าเสียดายมันเคลีย,ยงไม่ได้ด้วยดิอ้าวเ้วโดนยิงก่อนแล้วปิดตรงนี้ทานไม้เหลือ34 ผูส้สวนหัวครับนานไงไรัิรินเอาให้เลยครับไดมอนผู้ไม่ทันขัดคำครับเสียไปแล้วก็เหรียญพันหกแล้วเขาเดินสี่มาแบบมั่นใจมากๆนะครับว่าจะยึดูเข่าลูกมีไปเลยแล้วไล,ลยย่หลังยิงด้วยครับเอโวซีรอดไม่รอดครับไอวอลหมดแล้วด้วยครับโอ้โหยังมีเนินบางได้อยู่กบวิ่งต่อครับยาวๆถอดำน้ําได้ทําไปแล้วนะเฮ้ยแต่วันนี้ผมสนใจสกิลผู้กล้ามากเลยอะเออเขาใส่มากันเยอะนะ ใส่กันมาหลายคนนะว่ามีผลอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับในตอนนี้ผมว่มาเดี๋ยวรอดูดีกว่ารอดูดีกว่าตอนนี้ครับตาคิวกับเอลวี่ครับเลเซอร์มีบอยน็อกเลยก็บลอตไปแล้วดึงเพื่อนก่อนมุมถูตรงนี้ฮัครับโดนดันน้องดาวไปไกลๆเนี่ยมีคาบี้อยู่นะแต่ว่าเข้ามาในไฟไม่ได้ก็มีบอยโดนสวนหัวแบบรัวๆแดงๆครับไม่มีเหลือมาศพโอด้วยแล้วตรงนี้ครับอาคิวเปิดมาได้ดีมากๆนะ แล้วมาเจอกับทีมที่กำลังแก่งกันขึ้นแท่นด้วยนะครับเกิดดับสิบขึ้นไปอย่างทางเฮวี่นะคิวามาดีอย่างนี้ครับมีสิทธิ์จะเบียดสองเวทนาหล่นลงไปแบบงงๆเลยนะอะไรฮะเฮวี่เหลือโผลเดียแล้วจบเลยครับโอ้โอหเฮวี่จบสิบเอ็ดครับไปอีกหนึ่งทีครับนี่อาจจะเป็นอารคิวที่เรารู้จักแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวดูวิธีการเข้าวงเขาว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหมแต่ตอนนี้รีเวิร์สเรทพยายามจะเล่นกับ WAG ให้ได้ครับจะไล่ด้วยนะโอ้โห WAG นี่ไม่ฝืนไล่ด้วยนะถอยแล้วครับถึงแม้ว่าจะมั่นใจขนาดไหนครับความไม่ประมาทก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ดีอ้าวแล้วลายุยลับเซตนี้เจอแล้วครับโอ้โหแล้วหวานเลยครับ oh, oh, ววมไม่มีใครรู้ครับปูนะใส่เต็มเต็มครับมือลลยกันหวามสวยงามมากครับ บอกเลยว่าตกใจจะจัดในสโลช็อตนี้ครับตีวายสิบดูครับเล่นกับประตูวับช่ำนานมากช่ำนานช่ำนานมากเลยย่อมาจากช่ำนานมากเออโอ้โหทั้งช่ำแล้วก็ช่ำนานนี่เลยตรงนี้ช่ำไปหมดแล้ววิเตอร์เซเว่นดิลุมมาสามเนี่ยโอ้โหโดนขนาดโอ้เดี๋ยะจังหวะเมื่อสักครู่เนี้เขาต้องซ้อมนะ จังหวะที่วางคิดว่าวิ่งมาตรงนี้แล้วจะต้องเปิดว้าตัวนี้เข้าไปพอดีเนี่ยเขาซ้อมมาแน,น่นอนนะเตรียมการมาแน,น่นอนนะครับนับแบบ123ฟลึบเดียวไปหมดเลยครับแล้วโอโ้วิ่งหลังฟรีอยู่พอดีด้วยอามากคูนี้ไอคิวจะยิงกันครับแล้ว w ียัดแล้วเหมือนกันครับมาแล้วไดมอนด์เอายิงหลังมา,ากิรินยังเอาไม่ลงโโลเพื่อนเข้ามาเยอะครับไดมอน,นอออดอน์เอาตัวรอดก่อนอออนี้โบซี่พยายามจะโคเวอร์ให้ยิงคลอสมาจากไกลๆแล้วม้วนมาตรงนี้ไดมอนด์หล่นไปก่อนแล้วก็รอให้ชอตใส่ดั้นไป มุนนานมากครับสายป้อนรับยือไฟมาจนแบบว่าตอนนี้เคื่อนของวอร์เรสค่อยๆไหลตามมาเรื่อยๆครับแต่เหมือนจะไม่ดีนะครับลิเวอร์เรอ้าชุบได้ครับสมิงแล้วตอนนี้ WAG ก็ชุบเหมือนกันก็เดอออ็กโกสกลับขึ้นมา,มาแล้วตอ,อนอีกมาเพิ่มเติมก็การ,รีโดนยิงอยู่ครับขึ้นไปบนหลังคาโอ้โหแล้วดูตรงนี้ครับ w g ถอยเลยครับวันนี้รู้สึกว่าทีเวนานจะไหวตัวได้เร็วมากนะ อุย้ยนี่ไงไหวตัวหรอไอโบซี่ให้กาเร่น็อกดาวไปครับอยู่ในมุมสูงก็จริงครับแต่ว่าพื้นที่กำบังไม่มีเลยเสร็จอัพมาดีครับเจมส์ลูกปีนยียขงถอยออกกันได้แต่รีเวลส์ไม่จบนะตามมาต่อโซอลติกด้วยแล้วเขาตื้อตือต้อแบบตือต้อนานมา เซตไปครับเจกเดวิสเซตถอยไปแล้วแล้วโมชิเน่สอดใส่ไดมอนด์อีกครับโอ้โหบุรีรัมมาข้างหลังพอดีครับส่วนเอซียิงกับพี้สปอร์ตเข้ามาแล้วเอบีทีรูดตัวนี้สตปอปหล่นลงไปโอ้โหรูดยาวและเกินมาตู้เรเป็นสิบลำตัวนี้ทริปเปิลเคลโอ้ยแต่ไม่ดีเลยครับดิยวคนเดียวดิยวคนเดียวดิยวรุนไปแล้วเอาไปเลยเอาไปเอาไปสองครับกับเอซีตอนนี้เก็บคนเดียวห้าคิวแล้วบีทีครับนี่ ูเล่นมาแรงคนระับจากโซเซมิโปนะพอได้ขึ้นโปรซีนี่รู้สึกจะมาแบบกิน